ตัวฉันสิมาแล้ว
โอ้ยเพิ่นหาวเพิ่นหาว
เอา
เตรียมพร้อมสิเล่นสงกรานต์แล้ว
จำใจ
เปิดร้านค่ะ
เมียเช่า
เมียเช่า <laughs> ทั้งทำความสะอาดทั้งฟังเพลง
เนี่ยเป็นเมียเช่าเป็นเมียเช่า ถ้าอยู่
<laughs>
อุ้ยตื่นขึ้นมากับม่วนแล้วล่ะจ้า เทศกาลเอ้ยกับผู้การเขาเลยไหม
เทศกาลวันสงกรานต์
ลายดอกก็มา
ลายดอก <laughs> ป๊าดคอเป็นสั่นเป็นสั่นอยู่แสดงว่าปีนี้อ้วนคักวะ
<laughs> ก็สิแม่นแน่เนาะอุดมสมบูรณ์
เนาะ อุดมสมบูรณ์คนอยู่ดีกินดี มีความสุขกับการทำงาน คุณ
เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้า พวกทหารฝรั่ง แล้วแต่เขาน้องนี่มีสตังค์ ม่วนจ้า กันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่า
เที่ยสิเฮ็ดงานได้ค่ะแต่ละมื้อ
มาด้วยความจำใจ เอ้ยพรสวรรค์ไปใส่นอ
<laughs> พรสวรรค์อยู่ฝั่งพุ่นพรสวรรค์กวาดบ้านทวนๆอยู่พุ่นจังหน่อย
พ่อแม่เพิ่นถ่าอยู่
จังหน่อยพรสวรรค์ก็แล่นหาพัดลมนั่นตั่ว
คนลือขอยไปหยัดแม่ปวดพรสวรรค์มา
แรงเศร้าว่าเป็นเมียเศร้า
พวกทหารฝรั่ง
ซ้อมไว้ซ้อมไว้ใส่สงกรานต์ค่ะ
สิบ่ไหลซะติหึ
<laughs>
ฮู้อีหยังกับพากันเว้าไป
ม่วนม่วนค่ะม่วน ก่อนทำงานค่ะม่วน